ไม่ถึงว่า เป็นกินกับปลากระพงนะ โอ้ลืม ทำบี้ล้างหน้าก่อนปะ
น้ำมะพร้าวหรือเปล่า
ฮะไม่ใช่ไม่ล้างเลย ไม่อาบน้ำวันนี้
ล้างตัวแล้วอยู่เลย
เดี๋ยวล้างหน้า
โอ้ย
เราเป็นคนชอบกินผักแบบมีกลิ่นอะ อย่างเงี้ยแบบ
หอม
เทียมหอมใบโหระพามิ้นท์ อะไรพวกนั้น
หอมไม่อยู่กับซานี้นี่ตายได้ มันหักคอนะ ไม่แคร์ใช่ไหม
ไม่แคร์
นี่คืออะไร อ๋อ
น้ำปลาพริกครับ
จำนะแคร์อ๋อพี่ออฟนี่หว่าเมื่อนั้นกินหอมใส่หน้ามัน แทบฆ่ากันเลยทีเดียว
คิดว่าเป็น lobster ไปแล้วครับ แต่หั่นอย่างนี้เหมือนเลยนะ
ถูก
ถ้าแบบ
สวยเลยเนาะ lobster มีมันปะ
มันข้างบนอ่ะนะ
อืม
ไม่มันไม่เป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ไหมอินเคยสงสัยแต่ไม่แน่ใจ
ส่วนมากเวลาเขาทำเขาชอบเอาน้ำตาลเคยไปกินร้านญี่ปุ่นไหมเอาปูอัดมาใส่ข้างบน
เสียลม
คือทุกคนหิวใช่ไหม
ไม่พูดไม่จา
เนาะ
อร่อยอ่ะ เอาน้ำอะไรปะ เอาน้ำอะไรปะ
เอา
น้ำ
มา
น้ำเปล่า
คืออันนี้น้ำใครมันรู้ตั้งแต่เช้าแล้วอะคณะข้างๆพี่อะ อีกปะครับ ฮะ
โอ้ย
แล้วก็กินให้อิ่มแล้วค่อยไปก่อกวน กินให้อิ่ม
กินให้อิ่ม
แล้วค่อยไปเล่น
นั่นแหละ
อุ้ยตอนนี้มันเย็นแล้วเราต้องปิดไปเลยนะ เพราะยุงมันจะมานะ
เอาน้ำอะไรปะ
โอ้นี่
ตู้
พอไหม
มันน้ำเปล่าต้องไปตรงนั้น
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหยิบเองก็ได้เอาไป
เห็นไหม พี่แม็กมาดู
โมคืน
ไม่ไหวพี่แม็กหน่อย
อะไร
มองมาก
เอาไม่เห็นใช่ปะ
ต้อง
มันพลาดข้างนอกอ่ะ ต้องเก็บข้างนอก กระเทียม
อร่อยมากเลยอ่ะ
ชอบมากเลย
นิวตี้
ครับ
นั่งแมงวัน
น้องนิดฝากมาบอกว่า กินปลากระพงเยอะ
ใช่ ของโปรดเขา
นมวะเดี๋ยวมา
ไม่ลง
มาจานให้หน่อยที
อ่ะเดี๋ยวเอาให้อุ๊ย
อุ้ยเปียก
อ่ะอันนี้ไว้อันนี้ฝั่งนึงฝั่งนึง เฮ้ยเซบาสเตียน ขามันหลอกหลอน
ขาขาด
โอ้ยโทรกลางเร็ว
อันนิวตี้
ขาด
ขอบคุณค่ะเจ๊
ปวดหัวว่ะ
ปลาพงทอดกระเทียม
อุ้ยเหลือ3 ชิ้นเองอ่ะ
มันเป็นคนละชิ้นไง
อ๋อ
เอาพี่มาพี่ยกให้
เอา
พอแล้ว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 
กุ้ง
ตามมา
ไม่เอาเนื้อเยอะไป
โทษนะ เราจะมีโอกาสวางตรงนี้ได้ปะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่อยากวางพื้นเลย
ไม่งั้นอีกครับ ตักกุ้งไว้ก่อนตักกุ้ง
ขอแค่ครึ่งทัพพี พอละค่ะพอละเนี่ยพอละขอบคุณค่ะ เอ๊ ไม่อ่ะ
อุ้ยเขาไม่
อยากลดความอ้วนจากคนอื่นบ้าง มื้อนี้ต้องนั่งกินอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีที่วาง ขอขอบคุณคุณเจ๊งอนะคะ
ฉันไม่ถาม
เฮ้ย
นั่งข้างบน
รู้สึกแบบแบ่งชนชั้นไปอีกถามให้
เฉยๆอะค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลยอะค่ะ
ต้องเป็นอย่างนี้ครับพี่ ต้องเป็นอย่างนี้อย่าได้แคร์สื่อ
ปล่อยให้คนในบ้านเขาตัดสิน
ถูก
ไม่เป็นไรไม่โหวตให้เรา
รักใครชอบใคร อยู่ที่คนทางบ้านตัดสิน
ไม่ได้โหวตละ
ใจร้ายที่สุด
แต่เขายังอยู่กับเราอีกนานนะ
เรา เขาต้องรู้ว่าเราไม่มีที่วางจริง
ก็รู้เราล้อเล่น
ปากพอสั่นทีเดียว
อร่อยมาก
อะไรมันดิ้นได้เมื่อกี้
ไล่
แล้วคอเป็ดตัวนี้เขาชอบมากเลย
ขนม
ขอขอบคุณโคเจ๊งง้อนะคะ
ขนมคอเป็ด
นี่
นี่
เป็นแป้งๆหวาน
อันนั้นอร่อยเราชอบ
คือตอนนี้เราขอนำเสนอว่า
ๆข้างในเป็น
โอ้พูดถึงแล้วอยากกินเลย
หมูคอเป็ด
ถ้าเรา
ต้องซื้อที่ไหนนะ
เอากุ้งออกอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็นี่ออฟก็ขยับนี่นะโทษนะมันก็วางนี่หนูวางนี่ได้
เนาะเนาะเนาะ
วางนี่ได้
นี่วันนี้
แล้วหนูก็จะได้นั่งด้วย ถูกต้อง
เรากุ้งวางบนจานไอ้บางบนเก้าอี้นะ
นั่นแหละ จะได้ไม่รู้สึกแบ่งชนชั้นอะไรอย่างงี้
สเปซมันเนี่ย
โอเค
แกล้งอ่ะเขาแกล้งคนอื่นเขาอะ อันนี้คือใครบอกว่าจะลด
โดนเอง
carb แต่มากินพวกนี้ก็ไม่ได้ช่วยเลย มาอร่อยมากพอแล้ว
ตอนนี้แบบ
นี่ดีกว่า
เล็กพอละกัน
อืม
เอาอีกแล้ว เหงามา
คือว่าถูกนะ
อยากเป็นรถเหรอ
คืออันนี้จิ้มอะไร
สับปะรดครับย่างเห็ดเป็ดย่าง
กินกับกุ้งครับเขา
กุ้งกุ้งครับเป็น
บอกเป็นสูตร
ของเขาเอง
ใช่สูตร special by เจ๊งอ
โอเค
แต่มันก็จะมี special by of F โอ้สุด
แกงเขียวหวานกระดูกหมูเนี่ยไม่ได้เลย
โอเค
อร่อยมากครับพี่ทุกคน